กินข้าวเช้าจ้า วันนี้มีต้มแซ่บ ต้มแซ่บจ้ะ ต้มแซ่บ เป็นตาแซ่บบ่ ต้มแซ่บจ้ะ ต้มแซ่บ เครื่องในวัว ตำถั่ว ตำถั่วแซ่บๆ จ้า เนี่ย แกงฟักทองใส่หมู บักอื้อจ้ะ บักอื้อ แกงบักอื้อ แตงโม อันนี้น้ำมะนาวแฟนชัน คือเก่าจ้ะ ทุกมื้อจ้ะ กินทุกมื้อจ้ะ น้ำมะนาวแฟนชัน กาแฟ แซ่บๆ ยามมื้อเช้าจ้ะ ข้าวเช้าเนาะจ้ะเนาะ ขนมเส้น เบิ่งลูกสาวจ้ะ ลูกสาวนั่งถ่ากินข้าว หิวข้าว <laughs> เฮ้ย นั่งรอกินข้าว น่ารักมากหนู หิวเหรอลูก หิว หนูหิว หนูรอกินข้าว จ้า หนูหิว หนูหิว เดี๋ยวแม่ฟ้าวกินนะลูกนะ เดี๋ยวแม่สิได้ป้อนอีหล่าเด้อ หนูหิว หนูหิว จ้า เดี๋ยวแม่ป้อน ลูกสาวแม่ <laughs> เดี๋ยวแม่กินข้าว เดี๋ยวแม่ป้อนลูก จ้า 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 แม่ฮู้ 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 เดี๋ยวรอแป๊บนึงลูก แม่อิ่มเดี๋ยวแม่ป้อนนะลูกสาวเนาะ แม่อิ่มเดี๋ยวแม่ป้อน แม่ป้อน นั่งถ่านี่เด้อลูกเด้อ เดี๋ยวแม่ล้างมือก่อนบัดนี้ โอ้ กระติบข้าวเหนียวจ้า กินข้าวกับบรรยากาศแบบนี้จ้ะ มาจ้า กินข้าวกัน <laughs> โอ้ จ้า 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 แม่สิฟ้าวกินลูก เดี๋ยวแม่ป้อน แม่สิฟ้าวกิน แม่สิฟ้าวกิน เดี๋ยวแม่ป้อนนะลูกเนาะ แม่ฟ้าวกิน ลูกสาว ลูกสาวแม่น่ารัก แม่รักหนูนะ แม่รักหนู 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 <laughs> นี่แม่ต้องล้างมือแล้วล่ะ